ปราสาทสายฟ้าช้ำ2ต่อเมื่อล่าสุดชวดไป ACL รอบแบ่งกลุ่มถึง 2 ปีติดต่อกัน สวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพลาดลุยศึก ACL แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรถึง 2 ปีติดต่อกัน หลังล่าสุดเปิดบ้านแพ้สมุทรปราการซิตี้ 1-3 ในโตโยต้าไทยลีก 2020 วันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ปราสาทสายฟ้าเปิดบ้านแพ้เขี้ยวสมุทรเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีอีกทั้งยังหมดสิทธิ์ไปลุยโควต้า ACL ในฐานะอันดับ 1-4 หลังจบเลกแรกแน่นอนแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ทีมไม่ได้ไปรอบแบ่งกลุ่มถึง 2 ปีติดต่อกัน ถัดจากเมื่อต้นปี 2020 ที่จอดป้ายเพียงแค่รอบเพลย์ออฟรอบ 3 เมื่อบุกแพ้เซี่ยงไฮ้ SIPG 0-3 สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเคยผ่านการเข้ารอบถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึก AFC Champions League เมื่อปี 2013 ซึ่งถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร รวมถึงทีมจากไทยในรอบหลายปี นับตั้งแต่ที่ BEC เทโรศาสนะเคยคว้ารองแชมป์เมื่อปี 2002 ถึง 2003 โปรแกรมต่อไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านพบกับโปลิสเทโร FC ในศึกช้าง FA คัพ 2020 รอบ 32 ทีมสุดท้าย วันที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ช้างอารีนาเวลา 18 นาฬิกา สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดทีมว่าที่แชมป์เลกแรกไทยลีกประกาศคว้าตัวดีโอโก้ ลุยซานโตแนวรุกชาวบราซิลวัย 33 ปีเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วโดยนักเตะได้เดินทางมาถึงประเทศไทยและเข้ารับการกักตัวตามมาตรการของศูนย์บริการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นระยะเวลา 14 วันก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการไล่ล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และการแข่งขัน AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 7 ให้กับทัพ The Rabbit โดยดีโอโก้กล่าวถึงการย้ายมาร่วมทัพ The Rabbit ว่าผมรู้สึกดีกับการย้ายมาทีมครั้งนี้และถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม BG ปทุมยูไนเต็ดแน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของผมคือการได้เป็นแชมป์ไทยลีกและเป้าหมายในอนาคตคือการพาทีมทำผลงานใน AFC Champions League ให้ดีที่สุดเพื่อให้แฟนๆภูมิใจและมีความสุขแม้ว่าที่ผ่านมาผมจะเคยประสบความสำเร็จในเมืองไทยแต่ฟุตบอลเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แต่ผมจะทำงานให้หนักอุทิศแรงกายแรงใจและทักษะของผมเพื่อทีม สำหรับหัวหอกวัย 33 ปีเคยผ่านการค้าแข้งมากมายหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นโอลิมเปียกอส ฟลาเมงโก ซานโตส ปอร์ตุเกซาและพาไมรัสก่อนจะย้ายมาแจ้งเกิดในไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดระหว่างปี 2015 ถึง 2018 และประสบความสำเร็จมากมายกับทัพปราสาทสายฟ้าด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 3 สมัย แชมป์ FA คัพ 1 สมัย แชมป์ลีกคัพ 2 สมัย และคว้าดาวซัลโวไทยลีกได้ถึง 2 ครั้งในปี 2015 และปี 2018 จากนั้นย้ายไปร่วมทีมยะโฮดารุนทักซิมสโมสรชั้นนำของมาเลเซียในปี 2019 ก่อนจะย้ายกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยอีกครั้งกับ BG ปทุมยูไนเต็ด